ครับผมผมนัทแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพครับ เป็นแชมป์รายการแฟนพันธุ์แท้ปี ห้าสิบ
ค่ะ
ก็คือผมว่าเกิดจากกระแสคือคือองค์จตุคามรามเทพเริ่มปี สามสิบ
ค่ะ
ปี หกหกเนี่ยครบสามรอบ สิบสอง สาม สามสิบหก ครบสามรอบของของการกำเนิดขององค์จตุคามรามเทพ
ค่ะ
แล้วผมสังเกตจากท่านอาจารย์หลายๆท่านนะเริ่มมีการทำคลิป มีการพูดถึงองค์ท่านพ่อว่าจะกลับมาจะกลับมา แล้วจากดูจากวงการตลาดพระเครื่องอ่ะราคาองค์พ่อขยับขึ้นเร็วมาก ขยับขึ้นแล้วก็คนไปสักการะบูชาที่ศาลหลักเมืองเยอะไปแก้บนเยอะมากตั้งแต่ปลายปีถึงต้นปีมาเนี่ยยังยังไม่มีหยุดกระแสเลยก็เชื่อว่าปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยองค์ท่านพ่อจตุคามรามเทพจะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทางทาง ศาลหลักเมืองเนี่ยมีเสกรุ่นพุทธาภิเษกรุ่นหนึ่งด้วยรุ่นลูกพ่อต้องรวยนะนี่ชื่อรุ่นดีมากถ้าเกิดท่านใดสะดวกไปในงานพุทธาภิเษกเนี่ยวันวาเลนไทน์พอดีเลย สิบสี่ กุมภารุ่นลูกพ่อต้องรวยเชิญเชิญไปรับของแจกได้ที่นั่นเพราะทำอธิษฐานจิตแล้วก็มีการแจกวัตถุมงคลให้ที่นั่นด้วยครับปีนี้ปีองค์พ่อครับ
ค่ะ
ปีนี้
ที่บอกปีองค์พ่อแล้วต้องมีการดูแบบเขาเรียกว่าบูชาไหว้ยังไงต้องขอยังไง
ขอยังไงให้ปัง
อ๋อ
ปังอะไร
เอ่อ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
เทคนิคยังไง
คือ
เคล็ดลับอย่างเงี้ยค่ะ
คือองค์พ่อเนี่ยท่านจะมีข้อบังคับให้ทำหนึ่งข้อคือถ้าถ้าคุณศรัทธาท่านให้เชื่อท่านเพียงองค์เดียวแล้วขอท่านองค์เดียวแล้วย้ำบ่อยๆ
ค่ะ
คือเหมือนลูกท่านเยอะอ่ะก็มีหลายคิวใช่ไหมบางทีคุณต้องขอบ่อยๆขอบ่อยๆอ้อนวอนประจำบ่อยๆท่านไม่ต้องการของไหว้อะไรแต่ถ้าเกิดคุณสะดวกคุณก็น้ำสักแก้วหนึ่งแต่ในยุคนั้นที่ลึกๆเลยเนี่ยเขาจะถวายกัญชา กระท่อมผมผมเองที่ที่ผมถวายประจำเนี่ย
ค่ะ
ผมก็จะมีใบกระท่อม มีกัญชา
กัญชา
เอ่อผมถวายสองอย่างนี้เป็นหลักแล้วก็เวลาตอนเช้าใส่บาตรเนี่ยก็คืออธิษฐานทำบุญอธิษฐานเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเทวบูชาให้กับองค์พ่อแล้วองค์พ่อจะชอบให้เราช่วยเหลือคนที่ประสบทุกข์ได้ยาก ผมชอบจะเอาเงินไปให้เด็กประถมอ่ะเอ่อเป็นแบบคล้ายๆค่าขนมคนละยี่สิบบาทหนึ่งร้อยคนอย่างเงี้ยเออให้เดี๋ยววันเด็กนี่ก็จะไปแจกเหมือนกันไปแจกโรงเรียนสองโรงเรียน
ค่ะ
ฮะฮะ
สำหรับการที่จะห้อยอะค่ะ
องค์พ่อ
องค์พ่ออย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มีต้องแบบวันน้นวันนี้ห้อยแบบนี้หรือว่ายังไง
ไม่จำเป็นคุณคุณห้อยรุ่นไหนก็ได้ขอให้เป็นรูปลักษณะขององค์พ่อ
ค่ะ
รุ่นไหนก็ได้ใหม่ก็ได้เก่าก็ได้ใครไม่มีให้คุณไปหาตามนิตยสาร
ค่ะ
หรือคุณถ่ายรูปโหลดไปจากโทรศัพท์แล้วคุณเอามาในโทรศัพท์และอธิษฐานแล้วพกติดตัวคุณก็ได้เพียงแค่จิตระลึกถึงท่านท่านก็ช่วยคุณได้
ก็ได้
ว่าจะมีองค์จตุคามปลอมเกิดขึ้นเราแอบกังวลไหมคะ
ออกมาทำกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไอ้ไอ้นี้มันเป็นของคู่กันเนาะมันก็มีอยู่ตลอดเวลาแต่ถึงจะมีการปลอมถ้าท่านถ้าท่าน
อ่า
สงสัย
อืม
ที่สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยเขามีตรวจสอบให้ หรือท่านใดสงสัยส่งรูปมาให้ผม
อืม อืม
ผมดูให้ผ่านแชท Facebook ได้
ค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นที่ผมดูได้ก็คือรุ่นยอดนิยม
อืม
สามสิบ สามสิบสอง ที่นิยมอยู่แล้ว สามสิบสี่ สามสิบหก ถึง สี่สิบสาม เนี่ย
อ่าฮะ
ห้ารุ่นเนี้ยผมวินิจฉัยให้ได้เลย แต่ถ้าเป็นพระรุ่นใหม่ๆที่เขาเพิ่งสร้างเนี่ย
อืม
มันจริงๆปัจจุบันมันไม่มีราคา คือการตรวจสอบก็จะยากหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆที่มีราคาเกิน ห้าพัน ขึ้นไปเนี่ย เราตรวจสอบให้คุณได้
อืม
ฮะ
ในความศรัทธาสามารถอ่าบูชาคู่กับ
อืม
องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์
หรือองค์เทพอื่นๆได้
องค์เทพอื่นๆ
ได้หมด
ไหมคะ
ได้ไหมคะ
ได้หมด คุณบูชาคู่กับอะไรก็ได้ แต่ขอให้มีพ่อเป็นเดี่ยวๆสักหนึ่งองค์
อ๋อ
อ่าแล้วแล้วท่านจะชอบตอนท่านประทับทรงนะ
อืม
ท่านจะบอกว่า ถ้ามึงอย่าให้กูช่วย อย่าดอกทองไปขอคนอื่น นี่ท่านชอบพูดประโยคนี้
อืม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 
มีจิตแล้วให้มึงจะได้รู้ว่ากูช่วยมึงแน่
อืม
เออเดี๋ยวมึงจะเขวว่าเอ๊ะนั่นช่วยหรือนี่ช่วย นั่นนั่นคือประมาณนั้น
อืม
พี่นัทเคยเจอแบบว่าราคาช่วงเนี่ยเปิดมาเนี่ยช่วงมกราเนี่ยค่ะ
เอ่อมกราใช่ไหม
แรงสุดเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อวานนี้
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ตอนก่อนจะไปงานคุณเอมี่
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เจอเลย
ได้เช่า เหรียญทองคำเหรียญหนึ่ง
ค่ะ
เดิมอ่ะ ก่อนโควิดอ่ะเขาเปิดผมล้านเดียวเอง
อืม ล้านเดียว
อืมอืม
ล้านหนึ่ง
แล้วเราเมื่อวานรับไปเท่าไหร่คะพี่นัท
เมื่อวานผมโทรไปสามล้าน
ว้าว
ราคาขึ้น
ขึ้นเท่าตัวสองเท่าตัว
เออ สามล้าน สามล้านเหรียญทองคำ ปีจอ
อืม
เออเป็นคือองค์พ่อสร้างสิบสองนักษัตริย์ด้วย นั่นแหละ
อืม
นี่คือราคาที่ดีดคือเพราะของมันมีจำกัด นี่ผมถึงบอกว่าถ้าเกิดคุณศรัทธา คุณไม่ต้องเสียตังค์ คุณโหลดรูปมาในโทรศัพท์ คุณอธิษฐานแล้วขอพรได้ เพื่อจะทำบุญถวาย
ค่ะ
แต่ถ้าคุณต้องต้องการที่จะสะสม หรือต้องการที่จะซื้อวัตถุมงคล ผมแนะนำให้คุณเล่นเป็น business เลย มันจะช่วยด้านอาชีพคุณได้
ค่ะ
อืม
เป็นอีกอาชีพหนึ่ง
พี่นายครับ จำเป็นไหมครับต้องบินไปถึงนคร
เออนครอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราอยากจะ
ไปไหว้ไปขอพ่อ
เพราะว่าเขาบอกต้น
บูชาอะไร
ไป
ตำรับต้องอยู่
อย่างเงี้ยต้น
ที่นู่น
ที่นู่น
ตำรับเออ
อ่า
ผมถามกลับว่าคุณเคยได้ยินพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอต้องเดินทางไปหาฉันที่อินเดียไหม
อือฮึ
ไม่มี
อืม
เมื่อเธอเมื่อเธอเห็นธรรม เธอเห็นพุทธะ เหมือนกัน ผมถึงบอกว่าคุณโหลดองค์พ่อมาในโทรศัพท์ รูปอะไรก็ได้ คุณระลึกถึงท่าน ท่านจะอยู่กับคุณตลอด การที่คุณไปหามันเหมือนการที่เดินคุณนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ ไปหาถึงที่ก็ดีนะ ไม่มีผลเสีย แต่ถ้าไปแล้วเดือดร้อนคุณอย่าไป ทุกอย่างมันจบที่จิตคุณ ถ้าจิตคุณถึงท่านทุกอย่างถึง คือคือท่านที่ศรัทธาองค์เทพ ผมพูดเสมอนะ เนี่ยเป็นเทพองค์แรกที่ กำเนิดในเมืองไทย เป็นเทพของไทยเลย จตุคามรามเทพเนี่ยไม่ใช่เทพอินเดีย ไม่ใช่เทพจีน เป็นเทพของเรา เมื่อคุณศรัทธาท่าน บูชาท่าน ปฏิบัติ บูชา ท่านไม่ต้องการของไหว้อะไรเลอะเลอะมากมาย เพียงแต่คุณช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อน ทำบุญแล้วถวายเป็นเทวบูชา แค่นั้นถือว่าเป็นการบูชาที่ถูกต้องแล้ว คุณทำดีถวายท่าน นั่นถูกต้องแล้ว เรื่องวัตถุที่เป็นมงคล มันเป็นเรื่องรอง แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มจะศึกษาวัตถุมงคล ผมแนะนำให้ศึกษาแล้วทำเป็น business มันเป็นโอกาสที่ทำให้คุณมีอาชีพเพิ่ม แล้วมั่นใจได้ว่าถ้ามาปรึกษาผม ผมให้ข้อมูลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ